สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพวกเราชาว Tek Build นะครับ จากคลิปก่อนที่เราไปดูวิธีการสร้างหน้า Solution กัน คลิปนี้เราจะพาทุกคนดูวิธีการสร้างหน้าบล็อกฉบับตัวเองกันนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราไปที่ Setting ครับ กด Reading ปกติตรง Post Page เนี่ยครับ เขาจะมีค่าให้อาจจะเป็น blocks อะไรก็ตาม ทีเนี้ยเราอยากสร้างหน้าบล็อกของตัวเอง ก็มาเลือกที่ Select เนาะ แล้วก็กด Save Change ครับ ถัดมาเราจะไปสร้างหน้าบล็อกของตัวเองกัน วิธีการคือไปที่ Page Add New ครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อเพจของเรา บางเว็บไซต์ก็จะตั้งว่า News ที่แปลว่าข่าว หรือ Contents ที่แปลว่าเนื้อหา ส่วนสำหรับเว็บไซต์ครั้งนี้ที่ผมทำจะเขียนคำว่า knowledge นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเราสร้างเพจตรงเนี้ยบล็อกตรงเนี้ยเพื่อให้คนน่ะได้ความรู้ครับ พอเสร็จก็กด publish กด publish อีกทีนึง แล้วก็กด use Divi Builder กดอีกที เพราะเมื่อกี้ยังไม่ไปครับ ทีนี้เราก็จะมา build from scratch กันนะครับ แต่สำหรับใครที่รู้สึกอยากใช้แบบที่เขามีให้อยู่แล้วก็สามารถ choose a pre-made layout ได้เลย สำหรับตอนนี้เรามาสร้าง build from scratch กันครับ ปุ๊บ กด build from scratch ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยครับเขาให้เลือกว่าจะใส่แบบไหนใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเรามีทริคครับ คือเราอ่ะจะไป copy ทั้ง section เลยของหน้า solution ที่เราทำกันมา เอามาใส่ที่นี่ได้เลยครับทำยังไงไปดูกันครับ ขั้นแรกครับเดี๋ยวเรากลับมากันก่อนนะครับ ให้ไปที่หน้าเพจของ solution ของเรานะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด solution ก็ไปที่ edit with Divi ถัดมาครับ ตรงเนี้ยครับ เนื่องจากกดตรงเนี้ยมันกดไม่ติดเนาะ เพราะมันติดเมนูอยู่ให้กด comma หรือ control L ครับ แล้วเลือก section บนสุด กดจุด 3 จุดครับ กด save to library ครับ ตั้งชื่อ name ในที่นี้ผมจะเขียนว่า top 01 เนาะ แล้วก็ save to library เลยครับ เมื่อ save เสร็จแล้วเราก็ save ในหน้านี้ทีนึง โอเค พอเมื่อ save เสร็จกด exit visual builder เนาะ ตรงข้างบน แล้วเราก็ไปหน้าของเราเมื่อกี้เพจที่เราสร้างเนาะ เราสร้างเพจไหนนะ เพจชื่อ knowledge ใช่ไหมใช่ พอมาตรงนี้ปุ๊บ เราปิดก่อนเนาะ ให้กดบวกตรงสีน้ำเงินเนาะ กด add from library ครับ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า top 01 เนาะ คลิก top 01มาทันทีเลยใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราก็ไม่เอาข้างบนแล้ว แล้วก็ comma หรือ control L อีกทีนึง กดถังขยะใน section แรกนะครับ ได้แล้ว ถัดมาเราก็แค่แก้เนื้อหากับใส่รูปกันอย่างเดียวเนาะ อันนี้เราก็จะเขียนว่า knowledge แล้วก็ใส่ข้อมูลข้างล่างว่า เสริมสร้างความรู้เพื่อพัฒนาเว็บไซต์ เราก็จะเปลี่ยนรูปหน่อยนะครับ background ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหนังสือแล้วกัน เดี๋ยวผมยกมาซ้ายหนึ่งก่อนดึ๊บนี่มี sound effect ด้วย <laughs> ครับถัดมาเราได้ข้างบนแล้วเราจะมาดู blog knowledge news ของเรากันนะครับ ก็กดบวกที่1 regular เลือก row แบบอันเดียว แล้วก็พิมพ์คำว่า blog นะครับเลือก blog พอเลือกบล็อกมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้บล็อกที่เรามีนะครับหลาย ๆ อันเลย ทีเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามันยาวยาวเราก็จะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น Design Layout Grid ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแทน นี่เดี๋ยวรอเด้งดึงนี่เห็นไหมครับ ก็จะน่าอ่านสะดวกตามากขึ้นนะครับ ถัดมาครับ มันก็มีฟังก์ชันอื่นให้เราได้ทดสอบใช้ เช่น เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาทั้งหมดอะมีกี่โพสต์ เพราะว่าไอตัวโมดูลบล็อกเนี่ยมันจะไปดึงโพสต์มาใน WordPress นะครับ ซึ่งเมนูโพสต์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็สามารถ add แล้วก็มาดู all post ต่างๆ ได้ตรงนี้ครับ ทีนี้มาตกแต่งกันต่อครับ ก็เราสามารถเลือกได้ยกตัวอย่างเช่น เราอยากให้มีแค่ 3 อันเราก็เลือกอย่างนี้ได้ครับ หรือ เราอยากจะเลือกให้แค่เป็นชนิด เราก็แค่ไปใส่ category ในตรงโพสต์นั้นๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้ผมเอาแค่เว็บไซต์อย่างเดียวแล้วกัน ตัว Blog Module เนี่ยเขาก็จะไปเลือกโพสต์ที่มี category เป็นเว็บไซต์อย่างเดียวมาให้เรานะครับ Date format อันนี้ก็ตรงตัวเลยเนาะ เราสามารถเอาปีขึ้นก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยอย่างนี้ ปีก็คือ year m month d date เนาะ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ตามสะดวกครับ อันนี้ show excerpt เนี่ยก็เป็นเหมือนย่อ คือบางบทความเนี่ยอาจจะมีคำพูดมาเป็น 500 บรรทัด พอ show excerpt เนี่ยมันจะมีแค่แบบนิดนึง แล้วก็เป็นจุดๆๆให้เรา หรือถ้ากด show content ก็จะเขียนมาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะว่าไอ้ excerpt เนี่ยจะให้มีความยาวอ่ะกี่คำ ถัดมา element เนี่ยเราก็เลือกได้นะครับว่าอันแรกเนี่ยมีรูปไหมถ้าไม่มีรูปเขาก็จะเอารูปออก ถ้ามีก็กด yes เนาะ read more button ก็คืออ่านต่อจะเอาปุ่มนี้มีไหม ถัดมา author เนาะก็คือผู้เขียนอย่างนี้ปัจจุบันเป็น admin ก็คือชื่อ ID ผมเนาะแต่ทีเนี้ยไม่อยากให้มีเราก็ลบออก มันก็จะไม่มีชื่อ admin และ ถัดมา date ก็คือวันที่ category ก็คือโชว์เรื่องชนิดเนาะของโพสต์เรา show excerpt ก็คือโชว์เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลต่างๆของโพสต์ฉบับย่อ อันสุดท้ายก็คือ show pagination เนี่ยก็คือเป็นการโชว์เพจหรือว่าชื่อหน้า ในกรณีที่เรามีโพสต์เยอะมากเลย สมมุติเราตั้งอันนี้ไว้ทั้งหมด 10 อัน แล้วมันมีเกิน 10 อันที่จะโชว์ได้ ข้างล่างมันก็จะเขียนเป็นหน้าๆให้เราครับ ถัดมา link background ก็ปกติเลยนะครับ ก็เปลี่ยนสีกันได้เนาะ อย่างนี้ครับ เป็นต้น เราไปดูอย่างอื่นดีกว่า Overlay อันนี้คืออะไร เรามีเทคนิคมาฝากครับ Overlay เนี่ยก็คือสมมุติ พอเราชี้เนี่ยมันก็จะมีไอคอนขึ้นเนาะสมมุติเราอยากให้ไอคอนเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ตรงนี้เป็นสีแดงแล้วเนาะส่วน background อยากให้เป็นสีแดงเหมือนกัน มันก็ขึ้นสีแดง กรณีนี้เราจะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะครับ แล้วก็ลด opacity นิดนึงให้สามารถมองเห็นตัวภาพข้างหลังได้นะครับลองดูกันครับ ประมาณนี้นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่อง overlay icon นะครับอันนี้ปัจจุบันเป็นรูปบวกอยู่เนาะ สมมุติตอนนี้ผมอยากได้เป็นรูป ติ๊กถูก พอชี้ขึ้นไปมันก็จะมีรูปติ๊กถูกให้นะครับ ถัดมานะครับก็สามารถเปลี่ยนให้ตามปกติเลย อาจจะเติม border อย่างนี้เหลี่ยมไปแล้วก็เอา 10 มันก็จะ 10 ขึ้นให้ทั้งหมดครับ ส่วนเรื่องสีเนี่ยครับก็สามารถปรับตามได้ยกตัวอย่างเช่น title text body text meta text อย่างนี้ครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ ก็สำหรับคลิปนี้ที่มาอธิบายวิธีการสร้างบล็อกของตัวเองทำยังไงก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากทำหน้า Solution หรือหน้า Home สามารถดู playlist ย้อนหลังของเราได้ที่ชื่อ Startup Package นะครับ เราก็จะมีบอกวิธีการสร้างเว็บไซต์แต่ละหน้าต่างๆ ไว้ในนั้นนะครับ ก็สามารถเรียนและทำเว็บไซต์นั้นจริง ๆ ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ก็ ยังไงช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะก็ดูแลสุขภาพกัน แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ งั้นผมบูมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ